คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ หากมีอันตรายนึกอะไรไม่ออก ให้จำเก้าคำนี้ไว้ รวมคาถาป้องกันตัว ขจัดภัย ป้องกันคุณไสย แคล้วคลาด อสังวิสุโลปุสะภุพะ ท่านว่าท่องให้ขึ้นใจมีเหตุร้ายจวนตัว นึกอะไรไม่ทัน ให้นึกถึงพุทธมนต์หกคำนี้ เชื่อว่าอาจช่วยให้ภาวะคับขันผ่านพ้นเราไป หรือเรื่องร้ายเชื่อว่าจะผ่อนคลายลง ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเอาไว้ว่าใช้ได้ร้อยแปดประการ บริกรรมเป็นนิจมีฤทธิ์เป็นมงคลท่านว่า หรือหากว่ายาวไปจำไม่ได้มีสั้นกว่านั้นครับ แต่เป็นอีกหนึ่งบทคาถานะคนละคาถานะ พระสัมสัมวิสัทธพะ ท่านว่าท่องเอาไว้เป็นสิริมงคลแก่ตัว หรือในช่วงเวลาประสบพบเจออันตราย ชื่อว่าจะรอดปลอดภัย คาถาถวายพรพระ ฉบับย่อ พามานาอุกะสะนะทุ ท่านว่าบทพาหุงฉบับย่อนี้เด่นในเชิงป้องกันตัว หรือแล้วแต่จะอธิษฐานจิตภาวนาให้ได้ผลเชิงไหน บริกรรมทำน้ำมนต์ท่านว่าก็ได้ผลเป็นเลิศ คาถาพระธรรมพระวินัย อาปามะจุปะทีมะสังอังคุสังวิทาปุกะยะปะ ท่านว่าบทนี้เป็นยอดพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เป็นมหามงคลชั้นเลิศ ภาวนาแล้วอธิษฐานจิต หวังผลในเชิงเป็นมงคลได้ทุกทาง คาถาตันใหญ่ อายตัญจะกโรธะ วิตถะตัญจะ อปปิตัญจะ สุวิตัญจะ สุปวายิตัญจะ สุวิเลกขิตัญจะ สุวิตัจฉิตัญจะ กโรธะ ท่านว่าบทนี้เป็นพุทธมนต์เด่นในทางป้องกันหากมีศัตรูผู้คิดร้าย เชื่อว่าจะไม่สำเร็จ หรือหากใช้ในเชิงป้องกันสัตว์ร้าย คมเขี้ยวอสรพิษ หรือแม้แต่โจรภัยลักขโมย ป้องกันอัคคีภัยได้อีก ท่านว่า คาถาป้องกันภัย ตังเมสถิโก มังสุเรโสอะปนา ปะสุสุปิ อะทะสิติปุวิสิเว กุโกกะโคนะมามิหัง คาถานี้เป็นคาถาป้องกันภัยนะครับ มีท่องติดตัวเอาไว้เชื่อว่าจะรอดปลอดภัย คาถาแคล้วคลาด อรหังสุขโตภควา เตชะสุเนมะภูจนามิเว นะโมพุทธายะมะอะอุ อุอะมะอุทธังอัตโทโทอุทธังอัต ท่านว่าอานุภาพของบทคาถาเด่นในด้านป้องกันอาวุธสารพัด หากมีเรื่องท่านว่าให้เสกใส่ผ้าแล้วโพกหัวหรือเสกแป้งทาให้ทั่วตัวเชื่อว่าจะแคล้วคลาดจากอาวุธนานับประการ คาถาป้องกันภัย พุทธาอนุนามริยาสุขังเขยเย พุทธาอนินาสุลาทิสังเขยเย พุทธาริโยเขมะกุลักขะกัปปะเก วันทามิเตสุระนะระกะเมสเม ท่านว่าภาวนาเอาไว้ในเชิงป้องกัน เชื่อว่าจะแคล้วคลาดต่อพยันอันตรายทั้งปวง ป้องกันศัตรูไม่ให้มาทำร้ายเรา หากเข้าต่อสู้ท่านให้บริกรรมคาถานี้ เชื่อว่าศัตรูจะแพ้ภัยต่อเรา ท่านว่า ทั้งหมดที่เล่าสู่กันฟัง ตำราไม่ได้ระบุว่าต้องท่องกี่จบ ไม่ได้บอกวิธียกครู ผู้เล่าเชื่อแน่ว่าทุกท่านล้วนมีวิจารณญาณกันอยู่แล้ว เลือกสะดวกตามใจท่านเถิด หรือไม่ก็ท่องสามจบเจ็ดจบ บริกรรมอธิษฐานจิตขอใช้วิชาจากครูบาอาจารย์ เชื่อว่าอาจจะเป็นมงคลแก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ผู้เล่านำมาฝากประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ